สวัสดีค่ะ คลิปนี้แม่แต่จะมาชวนถักแผ่นรองแก้วลายดอกทานตะวันนะคะ ตัวนี้สามารถปรับขนาดเป็นแผ่นรองแก้ว หรือเป็นที่รองจาน หรือเป็นที่วางรองหม้อได้นะคะ สามารถปรับขนาดปรับไซส์ได้นะคะ วันนี้แม่แต่ใช้เชือกฟอก2สี แล้วก็ใช้เข็มถักทิวลิปสีทองด้านเบอร์4ในการถักนะคะ วิธีการถักเราจะถักเป็นวงกลมก้นหอยวนไปนะคะ จากนั้นเราจึงมาถักกลีบของดอกทานตะวันรอบข้างนอกนะคะ วิธีการถักไม่ยุ่งยากค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ เริ่มต้นด้วยสีที่เป็นเกสรของดอกทานตะวันนะคะ ใครจะใช้สีน้ำตาลหรือสีแดงเข้มเหมือนแม่แต่ก็ได้นะคะ เริ่มต้นให้ทำเมจิกริงขึ้นมาค่ะ หรือทำห่วงวงกลมนั่นเองนะคะ จากนั้นก็ถัก เกี่ยวไหมมาแบบนี้ แล้วถัก1ครั้งแบบนี้เป็นการถักควักธรรมดา แม่แต่นับเป็นหลักที่1นะคะ ให้ถักควักธรรมดาวนรอบวงกลมนี้8ครั้งด้วยกันนะคะ ครั้งที่1แล้วต่อไปครั้งที่2 3 4 5 6 7 8 8 ครั้งได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปให้ดึงปลายไหมตรงนี้เพื่อให้วงกลมชิดเข้ามานะคะ จากนั้นเราจะถักก้นหอยวนต่อไปได้เลยนะคะ ในแถวที่2เราจะถักลงไปหลักละ2ครั้ง เดี๋ยวจะนำไหมอีกสีหนึ่งมาคั่นไว้ก่อนนะคะ วันนี้แม่แต่ไม่มีตัวคั่นเนาะ ก็ถัก ตรงนี้นะคะ หลักถัดไปของแถวต่อไปถักลงไปเลยนะคะ แถวที่2เราจะถักลงไป หลักละ2ครั้งนะคะ ควักธรรมดาครั้งที่1ควักธรรมดาครั้งที่2ตรงนี้เป็นหลักแรกนะคะ ให้เราถักควักธรรมดาหลักละ2ครั้งวนไปจนครบ8หลักนะคะ ครั้งที่1แล้วต่อไปครั้งที่2นะคะ ครั้งที่3ครั้งที่4 ครั้งที่5ครั้งที่6ครั้งที่7ครั้งที่8ตรงที่เราขั้นไหมไว้พอดีนะคะ ก็8หลักหลักละ2ครั้ง ในแถวที่2นี้เราก็จะได้16หลักด้วยกันนะคะ เป็นเทคนิคการขยายวงกลมออกไปนั่นเองนะคะ ต่อไปขึ้นแถวที่3เราก็ขั้นไว้นะคะ แถวที่3เราจะถักหลักละ1ครั้ง สลับกับการถักหลักละ2ครั้งวนไปนะคะ ในหลักแรกแม่แต่จะถัก1ครั้ง ต่อไปหลักที่2ถัก2ครั้งนะคะ หลักต่อไปถัก1ครั้ง แล้วก็ถัก2ครั้งค่ะ ก็ถักวนไปแบบนี้8ชุดนะคะ ตรงนี้ชุดที่2แล้ว ต่อไปชุดที่3ถัก1ครั้ง และถัก2ครั้งสลับกันไปนะคะ1ครั้ง2ครั้ง ลง1ครั้ง ลง2ครั้งนะคะ ต่อไปลง1ครั้ง 2ครั้ง 1ครั้ง 2ครั้ง 1ครั้ง 2ครั้งนะคะ ก็จะครบแถวที่3ตรงที่เรามาร์กไหมไว้นะคะ ต่อไปขึ้นแถวที่4นะคะ เดี๋ยวจะขอดึง ไหมมามาร์กแถวไว้จะได้ไม่งงนะคะ แต่ถ้าใครถักดูแถวเป็นไม่งงก็ไม่ต้องมาร์กไว้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวยุ่งยากเสียเวลา ตอนนี้ครบแถวที่3แล้ว ต่อไปขึ้นแถวที่4ให้เราถักควักธรรมดาหลักละ1ครั้ง2ครั้งต่อกัน แล้วก็ถักควักธรรมดาหลักละ2ครั้งนะคะ เริ่มต้นแถวที่4นะคะ ถัก1ครั้ง หลักที่1 1ครั้ง หลักที่2แล้วก็ถักลงไป2ครั้ง ตรงนี้ถือเป็น1ชุดนะคะ ต่อไปชุดที่2ก็เหมือนเดิมนะคะ ควักธรรมดา1ครั้ง2หลักต่อกัน และควักธรรมดา2ครั้งใน1หลัก ควักธรรมดา1ครั้งครั้งที่1ครั้งที่2หลักต่อไปถักควักธรรมดา2ครั้ง ตอนนี้ได้2ชุดแล้วนะคะ เดี๋ยวให้ถักซ้ำในรูปแบบนี้ วนไปจนครบรอบแถวถึงตำแหน่งนี้ รวมก็จะได้แบบนี้8ชุดพอดีนะคะ เดี๋ยวแม่แต่ขอข้ามคลิปตรงนี้ไปเพื่อให้คลิปเรามีความสั้นและกระชับนะคะ เราก็ถักซ้ำในรูปแบบนี้วนไปจนครบรอบแถวเลยค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันตอนจบแถวนี้นะคะ ตอนนี้ถักมาจนครบรอบแถวที่4แล้วนะคะ หลักสุดท้ายก็จะเป็นหลักที่มีไหมสีขาวที่เราคั่นไว้นะคะ ในแถวต่อไปเราก็จะเพิ่มจำนวนของหลักเดี่ยวๆขึ้นไป เพิ่มขึ้นไปแถวละ1ครั้งนั่นเองนะคะ สังเกตว่าแถวตรงนี้จะมี1หลัก แถวต่อไปเราก็เพิ่ม2หลัก จากนั้นในแถวต่อไปเราก็จะเพิ่มเป็น3หลักนั่นเองนะคะ เดี๋ยวจะถักให้ดูในการขึ้นแถวที่5นะคะ ส่วนแถวต่อๆไปเดี๋ยวมีวิธีการขึ้นที่เหมือนกันเพียงแค่เพิ่มหลักเดี่ยวๆขึ้นไปแถวละ1หลักนั่นเองนะคะ ตรงนี้แถวที่แล้วมีหลักเดี่ยวๆแล้ว2หลัก ต่อไปในแถวนี้ก็ถักหลักเดี่ยวๆไป3หลักนะคะ 1 2 3 จากนั้นเราจึงถักหลักที่ถักซ้ำนะคะ ในหลักที่4นี่คือ1ชุดนะคะ ชุดต่อไปก็ถักซ้ำด้วยรูปแบบเดิมเลยนะคะ 1 2 3 ถักซ้ำในหลักที่4จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เมื่อเราถัก2ชุด เดี๋ยวในแถวต่อๆไป ซึ่งแม่แต่จะข้ามคลิปไปนะคะ เราก็เพิ่มหลักเดี่ยวๆตรงนี้นะคะ 1 2 3 แถวต่อไปก็จะเพิ่มเป็น4หลัก และแถวถัดไปก็จะเพิ่มเป็น5หลัก เราจะใช้หลักการนี้ในการขยายวงกลมขนาดใหญ่ออกเรื่อยๆนะคะ ถ้าถักแผ่นรองแก้ว ก็อาจจะถักตามขนาดที่พอดีกับแก้ว แต่ถ้าถักแผ่นรองจานทรงกลมก็สามารถขยายใหญ่ออกไปได้อีก หรือจะทำที่วางรองก้นหม้อก็สามารถถักขยายใหญ่ออกไปได้เลยนะคะ โดยใช้หลักการเพิ่มหลักเดียวๆทีละ1หลักในแต่ละแถวนั่นเองนะคะ ตอนนี้ชิ้นนี้ถักขึ้นมาถึงแถวที่ 6 นะคะ จะสังเกตว่าหลักเดียวๆเราจะเพิ่มมาทีละ1หลัก แถวที่ 6 จะมี 4 หลักนะคะ 1 2 3 4 ถ้าเราจะขยายขนาดขึ้นไปเราก็เพิ่มจำนวนหลักเดียวๆต่อขึ้นไปอีกนะคะ เหมือนชิ้นนี้ถักขยาย เหมือนชิ้นนี้ที่ถักขยายขนาดใหญ่ขึ้นมาเราก็ค่อยๆเพิ่มจำนวนหลักเดี่ยวๆขึ้นมาอีกนะคะ แต่ชิ้นนี้เดี๋ยวแม่ตาจะจบชิ้นขนาดเล็กเพื่อใส่แก้วไซส์เล็กนะคะ ต่อไป เราให้เราจบรอบโดยการพยายามให้หารด้วย 5 ลงตัวนะคะจำนวนหลักโดยรอบของแผ่นรองนะคะ สีเข้ม เพราะว่าใน1หลักนะคะ ไม่ใช่ใน1กลีบนะคะ ขออภัยค่ะ ใน1กลีบเราจะใช้5หลักนะคะ 1 2 3 4 5 ดังนั้นก็พยายามให้จำนวนหลักโดยรอบๆวงกลมหารด้วย5ลงตัวนะคะ แต่ถ้าไม่ลงตัวบวกลบ1หรือ2ก็ไม่เป็นไรนะคะ เราจะใช้วิธีการลดหลักหรือเพิ่มหลักก็ได้นะคะ อย่างตัวนี้ถักมาด้วยกันทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 6 แถวนับโดยรอบๆก็จะมี 47 หลักก็ไม่เป็นไร จะมีหลักเกินมา2หลัก เราก็ใช้วิธีข้ามหรือลดหลักไปก็ได้นะคะ ต่อไปวิธีการถักกลีบนะคะ เราก็ใช้ แต่ใช้สีเหลืองเป็นกลีบของดอกทานตะวันนะคะ เกี่ยวไหมขึ้นมา จากนั้นถักเหมือนควักธรรมดาเลยนะคะ 1 ครั้ง ถักโซ่ขึ้นไป 3 ครั้ง พันเข็ม 4 ครั้งนะคะ 1 2 3 4 จากนั้นถักลงในหลักถัดไปรวบเอาปลายไหม ตรงนี้ไปด้วยนะคะ งานจะได้แน่น ถอดเข็มทีละ2เส้นนะคะ 1 2 3 4 5 ก็เป็นการถักพอ4คอนะคะ ถอดเข็มทีละ2เส้น5ครั้ง พัน 1 2 3 4 ถักลงในหลักเดิมนะคะ เราจะถักพอ4คอลงไป2ครั้ง ในหลักเดียวต่อกัน3หลักนะคะ 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5ก็จะเป็นการถักพอ2คอหลักละ2ครั้ง3หลักนะคะ จากนั้นก็จะปิดกลีบด้วยการถักโซ่4ครั้ง 1 2 3 4 แล้วถักควักธรรมดาลงในหลักถัดไปนะคะ เห็นไหมคะว่าใน1กลีบเราจะ ประกอบด้วย5หลักด้วยกันนะคะ หลักที่1แล้วก็ถักพอ4คอ หลักที่2ที่3ที่4แล้วก็ปิดกลีบในหลักที่5นะคะ ถ้าจำนวนหลักไม่ลงตัวถักมาจนถึงตอนสุดท้าย เดี๋ยวเราอาจจะใช้วิธีการถักลงไป2หลัก พอ2คอหลักละ1ครั้ง2หลักก็คือกระจายออกไปให้จำนวนหลักลงตัวนั่นเองนะคะ ต่อไปเดี๋ยวถักกลีบต่อไปให้ดูซ้ำ อีกรอบนึงนะคะ ในการขึ้นกลีบต่อไปให้ถักควักธรรมดาในหลักถัดไป1ครั้ง ถักโซ่3ครั้ง จากนั้นพันเข็ม4ครั้ง ปิดกลีบนะคะ 1 2 3 4 ตอนนี้ได้2กลีบแล้วนะคะ ก็ถักกลีบของดอกทานตะวันซ้ำในรูปแบบนี้วนไปนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันตอนถักจบดอกแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ถักมาจนรอบวงแล้วนะคะ ก็จะมี2หลักที่ขยายหลักออกไปไม่ได้ถักซ้ำลงไปในหลักเดิมนะคะ เพราะว่ามีทั้งหมด 47 หลักก็เศษมา2หลักก็เลยกระจายออกมาเพื่อให้ลงตัวนะคะ เราจะปิดกลีบที่ช่องสุดท้าย ด้วยการ เปลี่ยนเป็นถักลื่นห่วงนะคะ เกี่ยวไหมดึงลอดห่วงเลยค่ะ จากนั้นก็ตัดปลายไหมแล้วก็เก็บไหม ที่ด้านหลัง ของตัวที่รองแก้วน้ำเลยนะคะ เกี่ยวไหมลงไปเก็บที่ช่องเดิมนะคะ จากนั้นก็ เกี่ยวไหมล็อก ลอดขาของหลักนะคะ ก็จัดทรง จัดกลีบให้เข้ารูปนะคะ ก็จะออกมาสวยงามเลยนะคะ ที่รองแก้วลายดอกทานตะวันสดใสมากเลยนะคะ สวยงามน่ารักมากแม่แต่ก็หวังว่าทุกคนที่ดูคลิปนี้จะได้ประโยชน์นะคะ จะถักตามกันได้ ก็ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ให้แม่แต่ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกด Subscribe เพื่อติดตามรับชมผลงานใหม่ๆก่อนใครจากช่อง Chompu Handicrafts ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ